ก็เหมือนอะไรไม่รู้
นี่งัวป่ะ
ก็เหมือนกีงัวไหม เฮ้ยเหี่ยวๆนะ วันนี้ฉันเพิ่งเลื่อนเห็นด้วยนะ มึงขึ้นมาหน้าเฟซฉันไหม
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
ว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้แมงกะพรุนแดงพี่น้อง แมงกะพรุนหัวแดงนะครับคนอื่นเขากินอันแมงกะพรุนหัวกระสุนใช่ไหมเรากินกระพรุนหัวแดงแมงกะพรุนหัวแดงไอ้ที่เขาหมักเปลือกอะไรนะ
เปิดอินซี
เปลือกอินทรีย์ไม่ก็เลยสีแดงพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน ตัวใหญ่มากอันนี้อ่ะ อันนี้ให้อ่ะ
มาจ้า
เขากินหัวมันตรงนี้ใช่ไหมปกติแล้ว
กินแมงกะพรุนน้ำกันนะจ้า
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน ไม่รู้ว่ากรอบหรือว่าไม่กรอบนะแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ต้องกินครับพี่น้อง กรอบมาเถอะ คือเสียงกรอบดีแท้ กินเฉพาะอันจอนมันนี่บ่ มีน้ำจิ้มสองอย่างจริงๆเขาต้องกินกับน้ำจิ้มถั่วแบบนี้นะนี่ น้ำจิ้มถั่ว
ก็จะมากินกับซีฟู้ด
แต่ว่า ฝ่ายใดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำ
แซ่บ
แซ่บป่ะเธอ
ครับ
ฉันเคี้ยวออกไหม โอ้อยู่ พี่น้องมา กรอบ
เรามามีหัวกระสุนจริงเขา
กินหัวแดงก่อน
กินหัวแดงกันล่ะ นี่กับแพงด้วยนี่
หัวใหญ่กระแซ่บ
ตัวตั้ง100
อันนี้ตัว100กินกับน้ำจิ้มถั่วอร่อยอ่ะ กินอ่ะ
คนจันกินกับน้ำจิ้มถั่ว
มีปะ
ถ้าเป็นหัวกระสุนก็จะขนาดนี้แหละ แต่นี้กระพุนไทยอุ้ยมันแหก กระพุนไทยเนาะ
ทำไมเธอไม่ตัด
ก็ตัดถึงเวลากัน
กรอบดีไหมตรงเนี้ยขอชิมก่อน เธอต้องตัดอย่างนี้ เธอจะมากินแบบว่า ปุ่มๆไม่ได้นะต้องกินแบบว่าคำเล็ก
ก็กรุบๆเหมือนกันไง
ๆกรุบไหมเธอ
กรุบปะ
ลองจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
ไม่เอาเขามา
อันนี้กรุบกว่านะ กรุบกว่า
แมงกะพรุนนี้กินช่วงอกมันช่วงอกมันจะอร่อยที่สุด
เหรอ อร่อย
ตัวมันจะไม่ค่อยกรอบ ช่วงอกมันจะกรอบ
แต่แบบนี้กรอบนะ อันนี้กรุบๆนะ ใช่ไหม
ASMR เขาเรียกว่านะ ASMR
มันอย่างนี้หรอกไม่เข้ามันเอ็มอา กรอบ มันจะได้ยินเสียงกรอบบ้าง
อืม
เสียงอื่นทำได้นะ
บางคนก็ใช้ เสียงชัดเสียงแจ๋ว ฉันก็ใช้เสียงเอฟเฟกต์ของฉันเนี่ยแหละช่วยเอา
แบบนี้กินได้ไหม
ตัวก็กินได้
นะ กรุบเหมือนกันใช่ไหม
แต่มันไม่ค่อยแซ่บเหมือน อกมัน
ล่ะ
ที่เรากินเนี่ยเขาเรียกอกมันได้นี่
ล่ะ เขามีเป็นตัวอย่างเงี้ยใส่ถุงเป็นถุงอย่างเงี้ยน่ะ
เป็นอกก็มีตรงนู้นอ่ะ
ล่ะ
ฉันเห็นเธอเดินผ่านแล้วเธอไม่สนใจฉันก็เลยเดินเลยเลย
ก็สนใจช่วงหลังเนี่ย เอ้ากินแมงกะพรุนดีกว่า ไม่ได้กินนานแล้ว
มันก็ให้ซื้อช่วงอกมันแล้ว อกมันจะกรอบกว่า
ได้อยู่ กรุบ ช่วงเนี้ย
มันฉันเผ็ด
เอามา
ไปกินเยอะคนผื่นจะขึ้นไหม ช่วยซื้อยาแก้แพ้มาเนี่ย
มาซื้อเตรียมไปแล้ว น้ำจิ้มถั่ว
แอมโฟกเปียก
ลูกกรอบ อันนี้กรุบ
แบบสีขาวก็มีแบบสีขาวก็แบบนี้แหละแต่ว่าเขาไปฟอกซื้อ ความจริงแล้วตัวมันสีขาว ไปแค่กับเปลือกอินทรีย์เปลือกต้นไม้เปลือกต้นอินทรีย์นะ ก็เลยสีแดง ยิ่งแช่นานตัวยิ่งแข็งรู้เปล่า
มันก็อร่อยนะ ไม่ค่อยได้เคยกินนะ
เมื่อก่อนเคยไปจับตามทะเลเยอะแยะ จับมาล้างน้ำแล้วก็มา ไปถากเปลือกอินทรีย์ไหม เอามาทุบๆๆแล้วก็ดอง หมักไว้
ไม่เคยเห็นเลยต้นอินทรีย์เป็นไงวะ
ใบเล็กๆต้นขาวๆนะ
ก็เหี่ยวๆกินได้นะ
ไหน
อย่างเงี้ย
อยากไปกินทำไมอ่ะมันไม่ใช่บะม่วงงาม
เมื่องานน่ะ
เป็นชายมันไปกินทำไมล่ะ
อ่ะลูกชายมันนะ คือหอนไก่อะ
เหมือน
หอนไก่
เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ
ยังหาเปรียบเทียบของกิน
อะไรล่ะไอ้นั่นนะฉันน่ะ
จักเหลียว เป็นประหยัดเป็นไอ้นั่นนะ
โมเมนต์ไอ้นั้น
ตรงนี้ก็อร่อย
ก็เหมือนอะไรไหม
นี่ยิงว่าป่ะ
ก็เหมือนกีงัวไหม เฮ้ยเหี่ยวๆนะ วันนี้ฉันเพิ่งเลื่อนเห็นด้วยนะ มึงขึ้นมาหน้าเฟซฉันไหม
พ่อจะไปหนัก กินพ่อหอมปลาหอมคอ กินพ่อ ได้ดูว่า
นี่ตัวจริงๆข้างหน้ามันเป็นแบบนี้
เขาจะไม่ได้โกหกเราได้
นี่
เป็นแบบนี้
มันจะเป็นตัวใหญ่มากเขาเรียกแมงกะพรุนเนื้อแม่
นะ
ถ้ากะพรุนถ้วยจะตัวขนาดนี้กะพรุนถ้วย
เอาละพี่น้องมื้อนี้ก็จะมากินแซ่บๆแบบว่า พอได้รู้รสชาติว่า คนสิบ่ได้ตัวบ่ได้โกหกเขาแหละว่าแมงกะพรุนแบบนี้เป็นแบบนี้รสชาติเป็นแบบนี้นะเอ้า
มันก็กินกรุบ
หัวกระสุนบะมี่กินหัวแดงไงเรากันพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กราบขอบพระคุณเลยล่ะครับ พบกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ
ๆสวัสดีจ้า
ไส้กรอกยังสั่งได้เหมือนเดิมนะ
สั่งเข้ามาหน่อยนะหมูกินจากบ่ได้
ฝนตกทุกมื้อนี่ก็เพิ่งตกนี่
มันต้องทุกมือเลย